สวัสดีจ้า <laughs> มีคนขึ้นมาแล้ว มีคนขึ้นมาควบคุมการผลิตแล้ว
มึง มึงเลิกลากอ่ะ
เลิกลักใช่ไหม มีคนขึ้นมาดูฉัน คุณอยู่ในช่อง
คุณอยู่ในช่อง
ก็คืออาจจะลงต่อจากคลิปน้องเต้นเมื่อกี้แหละ แต่ว่าทำเป็นตอแหลเปิดคลิปใหม่ไปแค่นั้นแหละ ก็คือไงคุณมิววันนี้ก็คือ
ใช่เห็นไหมกูก้าวก้าวผมจนคิวยกหมดแล้วตอนนี้
ฉันเนี่ยมีความแบบงุนง่านหงุดหงิด แบบกับการที่ต้องรอโซโล่ลิซ่าที่จะมาเดือนสิงหานี้มากๆ ฉันก็จะ
ยิ่ง
วนดูผลงานเก่าๆของ
เออ
BLACKPINK ไปเรื่อยๆ จน
บิวเหรอบิว
ฉันรู้สึกว่า มันบิวตัวเองแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ไหวกับสอง perform นี้มาก ซึ่งมันเป็น perform ที่ที่โชว์อยู่ในคอนเสิร์ตออนไลน์ของนางคือคอนเสิร์ต The Show ที่ที่นางเพิ่งโชว์ไปเมื่อก่อนโควิดจะร้ายแรงในประเทศบ้านเราเนี่ยแหละเพราะฉันรู้สึกว่าแบบ
เออ
อีดอกมันจึ้งก็เลยแบบดูอันเนี้ยวนไปเรื่อยฉันก็เลยแบบอ่ะชวนอีพี่มิวมาดูด้วยกันหน่อยเพื่อเป็นการแบบบิวอารมณ์ของแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้ฉันน่ะเลือกมา
มาสิจะโดนปิดช่องแหล่ไม่ปิดแหล่
ฉันน่ะเลือกมาสองเพลงก็คือเพลงดูดูดูกับเพลง Love Love Me You อะไรวะลืมชื่อเพลง
อ้าว
เป็นเพลงช้าเพลงช้า
วันนี้นะคะเราก็เลือกมาสองเพลงนะคะเพลงแรกก็คือดูดูดูนะคะเพลงสองนะคะ
ก็คือเพลงเร็วกับเพลงช้านะคะเพลงช้าค่ะ
ก็คือเพลงช้าค่ะ
<laughs> เพราะจำชื่อเพลงไม่ได้อีดอกไปดูกันค่ะว่าแบบมันจึ้งซึ่งฉันแอบ
ค่ะ
spoil ว่าแบบแดนแบบห่างฉันจะเรียกว่าหางเครื่องแบบบ้านนอกไหม <laughs> กำพืชอีดอก
แม่ไม่ใช่อาภาพรไม่ใช่อาภาพรแม่
ซึ่งหางเครื่องของ BLACKPINK นะคะคือถอดเสื้อคือตะโกน
Later.
มา
เยพวกตัวผอมว้าว
พอมันเป็นดนตรีสดเนี่ยมันมีความแบบคูณร้อยเข้าไปกับความมันอะ
จริงโอ้ยไฟไหม้มาแล้ว stage อ่ะ
ธิดาซาตานค่ะ stage นี้มีไฟมีน้ำมีลม
เออไป
เธอขนาดวิดีโอไม่ชัดเลยรู้เลยว่าผู้ชายเหล่านั้นน่ะ
เธอตาฉันหลุดแล้วฉันไม่ได้มองชะนีแล้วว่า
เออควักน้ำใส่ไปเลยสงกรานต์ลูกคนไทยเราคือคนไทยฉันอยากโดนยกบ้างทำไงดี
ไปปัดน้ำต้องใช้ทั้งหมดนั่นน่ะ
เลิศ
แล้วแต่นี้โป๊เปื่อยอยู่นะสาว
โปเปื่อยโปเปื่อยเลยผู้ชายนะ เออ
โอ้
มันสะใจนะดนตรีสดอ่ะ
เนาะ ดูแล้วมันร้อนนะมึง
มันแบบ ร้อนดีดอกไฟอยู่ข้างหลังอ่ะ เพชรพันใส
ไป อ๋อไป
ฉันเสียดายรองเท้าว่าน้ำขังเราเป็นฮ่องกงฮ่องกงฟูดนะลูก
ฉันกลัวชุดจีซูจะโดนน้ำอ่ะฉันกลัวขนมันรั่วเธอ
ลุยน้ำกันอ่ะ <laughs>
มันจะไม่สวยนะอย่าลู่นะขนนะ
มา เออ โอ้ยฉันแบบไม่ไหวฉันหลุดโฟกัสมากฉันไม่ได้มองสี่สาวเลยอ่ะฉันมองข้างหลังล่ะลายล้อมไปแบบ
ปกติก็เต้นแรงกันอยู่แล้วนะ
จริงนี่เต้นบนน้ำเต้นแรงบนน้ำอีก
แรงเข้าไปอีก
แต่ไฟคอนเสิร์ตแกงอยู่นะไฟ ไฟแดงอยู่นะ
เออเออ
ไฟไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่
โอ้
เธอว่ามันจะมีกับน้ำเข้าตากันบ้างไหมแบบเอ้ยเจนนี่น้ำเข้าตาฉัน
เข้าปากเข้าปาก
น้ำเข้าปากฉันเธอ แอบแบบแอบวีนกันอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เธอฉันอยากไปบิ๊กบาร์ฉันอยากไปบิ๊กบาร์ตอนนี้เลยฉันอยากเต้น
จริง ฉันอยากให้มีผับที่พื้นเป็นน้ำมาเธอพวกเราจะเป็นฮ่องกงฟุตมา
เธอไฟมันจะช็อตกระเทยตายเอาทั้งทั้งแผงนะมายืนเต้นบนน้ำอ่ะ
เลิศ
เฮ้ย ไอ้พวกผู้ชายเนี่ยมันแย่งซีนนะ
เสียชีวิต
วาย จี ไม่ควรจะให้ผู้ชายมาถอดเสื้อเต้นเยอะขนาดนี้เพราะคนมันจะหลุดโฟกัส
เธอฉันไม่ไหวแล้ว ฉันขอไปเปิดน้ำฉันขอไปเปิดน้ำในห้องน้ำหน่อยได้ไหม
เธอจะไปไหน
ฉันจะไปเต้น
<laughs> อีดอกล้มหัวฟาดกลายเป็น
ขอไปเปิดแล้วเอา
ไม่แล้วถ้าฉันไปเต้นในห้องน้ำแล้วฉันตายอ่ะฉันจะเหมือนอะไรรู้ไหม
เอาดินน้ำมันอุด
ฉันจะเหมือนผีแพนเค้กหัวหัวหัวฟาดชักโครกตาย
อีแพนเค้ก
ตายจากการเต้นเพลง BLACKPINK
เขินนะเวลาออกข่าวอะแม่เขาจะสาปมึงนะ
เขินอยู่ อ่ะเมื่อกี้เพลงเร็วใช่ไหมแม่เพลงเร็วก็คือแบบ ใจเต้นเลยอีดอกไม่ได้ไม่ได้
แม่รอลุ่มแล้ว ในใจรอลุ่ม
รอลุ่มไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใจเต้นไม่ใช่ว่าแบบเออเพลงมันมันนะมาผู้ชายถอดเสื้อเฉยก็เธอมันฟูไปหมดแล้วเมื่อกี้
มึงเอาจริงพวกนางเต้นน่ะดู
ฉันตามอยู่สองคน
อืม
ฉันตามแดนเซอร์ฉันตามหางเครื่องของ วาย จี อยู่สองคนเป็นผู้ชาย
ห่างเครื่องเหรอ
เขาเป็นแฝดแต่ฉันคุณผู้ชมนี่คิดว่าทุกคนต้องรู้จักเพราะว่าเขาเป็นตำนานของ วาย จี เขาเป็น เขาเป็น หางเครื่องคู่ใจมาตั้งแต่ ทเวนตี้วัน Big Bang หรอเขาเป็นคู่แฝดเป็นผู้ชายฉันจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขา เขาหล่อมากเธอฉันทำยังไงให้ทุกคนได้เห็นอะ
เธอฉันรู้ชื่อ ฉันรู้ชื่อ
ชื่ออะไร
ครูอู่เปรมจิต
โอเคอ
จากดีแดน
ีดอกนึกว่าจะตอบฝันดีนึกว่าตอบฝันดีฝันเด่น
ฝันดีฝันเด่นนะ ทัดนตะกั่วทุ่งหรือเปล่า
นี่ เขาคือคนนี้เธอฉันแบบ เดี๋ยวนะฉันหารูปถอดเสื้อก่อนดีกว่า
ที่เขาผมยาวเหรอฉันจำคนผมยาวได้น่ะ
รูป ไม่เขาเป็นฝาแฝดเขามีฝาแฝดแต่เขาเป็นแบบหางเครื่องให้แบบ วาย จี มาตั้งแต่สมัยแบบ ทเวนตี้วัน แล้วนี่คุณผู้ชม
อุ้ยดีจังเธอ
ไอ้ไอ้เต้านี้ไอ้เต้านี้ไม่รู้ตัวพี่หรือตัวน้องแต่ว่าฉันชอบไอ้เต้านี่
ทำไมแม่เธอไม่เธอไปกดไลค์อ่ะฉันเห็นหัวใจที่เธอกดไลค์
แบบเลิศ ฉัน บางทีฉันก็คอมเมนต์ฉันก็คอมเมนต์นางเป็นภาษาไทยว่าแบบชอบ เธอ ฉันถามจริงๆฉันถามจริงๆเลยนะ
เธอ
ฉันถามจริงๆคนมันเกิดมาได้ไงแบบเนี้ย
เธอกดไลค์สิเธอกดไลค์ให้เห็นเลย
ฉันชอบ เนี่ยคุณผู้ชมกับเขานะก่อนที่จะไปเรียกเพลงต่อไปนี่เขาเป็นฝาแฝดกันนี่เป็นคู่แฝดกันเธอฉันจำชื่อไม่ได้
ไอซี อ่ะพอแยกได้อยู่นะถ้าผมหัวสี
แยกได้แยกได้แต่ว่าแบบจำชื่อไม่ได้เพราะว่าอ่านไม่ออกชื่อเพลงภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกเลยเอาอะไรชื่อชื่อคนเกาหลีฮะ
ชื่อเพลงภาษาอังกฤษยังบอกว่าเพลงช้าอยู่เลยเมื่อกี้
เพลงช้าอยู่เลยเพราะจำชื่อเพลงไม่ได้ มีคำว่า love กับมีคำว่า hate จำได้แค่นี้แหละ
โอเคก็ไม่อยากจะเดาอะเนาะ
เอาต่อไปเป็น เออต่อไปเป็นเพลงช้าคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นกระแสมากใน TikTok ซึ่งหลายคนก็บอกว่าแบบตบหน้าพวก anti-fan เหมือนกันว่าแบบที่บอกว่าแบบ BLACKPINK ร้องเพลงไม่ได้อะก็คือมึงดูมึงจิกหัวแล้วมึงมาดูนี่มึงมาแหกตาดูนี่
เออ
ก่อนจะด่า
Later.
ค่ะ
Love, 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 how you love to hate me. Kinda said that you always been like that.
อันนี้ไม่มีอะไรเลยคือนั่งไขว่ห้างร้องเพลงสวยๆแค่นี้ก็
เออก็คือเหนื่อยเหนื่อยจากเพลงเมื่อกี้แล้วก็คือเออนั่งพักหน่อย
ใช่ ก็คือตาแตกอยู่
Stressing over nothing, baby, relax. Why you getting angry? I'ma kick back. Only thing I think about is
เธอเคยฟังไหมเพลงฉันชอบมากเลยฉันชอบที่สุดในอัลบั้ม
ยังไม่เคย
Time. I can't relate, I keep it light. No, no, no drama
เสียงโรเซ่มันแบบเหมือนสะกดคนอยู่อะ
จริง
เสียงมันสะกดมากเลยอะ
Wake up, yeah, make up, maybe I need you now. I've been good lately, blowing up,
ดูดิแค่นั่งแค่เนี้ย
เออ
working, busy.
สวยแล้ว
You ain't worth my love if you only love to hate me. Love, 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 love. How you love to hate me, love, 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 love.
Love to Hate Me ชื่อเพลง
You ain't worth my love if you only love to hate me.
เออ
I'ma let you fade into the background. Baby, on my shoes are getting too round. Keep on turning it up and you want me
นางเอกนางเอก
ใช่
down.
เทิร์นสายไปเป็นแอนทองเทิร์นสาย
สวยหวาน
Negative days, negative nights, baby, you're wasting all your time.
เป็นแอนทองผสมและพี่จีซูเป็นนางเอก
I can't relate, I keep it light. No, no, no drama in my life.
เลิศ
ไปลูก มาใครว่าแล้วกูเพลงไม่ได้มาดูนี่
Make up, maybe I need you now. I've been good lately, blowing up,
ลิซ่าเท่มากอ่ะอันเนี้ยแบบ
working, busy.
เนาะ
แต่งตาคือแบบตาสวยมาก
น่าจะสอดแทรกการไอใส่ไมค์ไปนิดนึงเนาะตอกหน้าอีพวกเดี๋ยวหาว่าลิปซิงค์อีก
ไอทำไม อ๋อเออใช่
เราเราอยู่ก็
You ain't worth my love if you only love to hate me.
อืม อย่างเงี้ย
มา
Love to hate me, you hate to love me. I'm taking back what you've taken from me.
อืม
Mistaken, honey, is something that
ตาแตก
remind me why I be alone on my own. If I needed you, I had you, that I know. Hold up, I could do that by myself, don't need help.
เธอเขานั่งแค่เนี้ย
One of a kind of hand that I was dealt.
เออ
Like, oh well, felt.
ชุดเกือบจะเป็นชุดนอนแล้ว
Cupid was stupid, I should've knew it.
นะแต่ว่าเอาอยู่นะ
Cause I've been through it, you wouldn't do it if you ain't foolish, stupid.
ถ้าเราใส่คือชุดนอนนะชุดลิซ่า
นี่ stupid เนี่ยอีพวกโง่
애 써서 활 짝 웃었던 날에 밤은 왜 더 어두울까?
กูร้องเพลงได้ค่ะ
It keeps bring me down,
อันนี้ไม่เพลงแบบคุณหนูใส่
down, down.
เสียงนางแบบแหบสะอะ
모두 너 무 쉽게 내 뱉던 말 아마
เนอะเสียงมีความแบบ ตินตะ
เออ
들리겠지 못잖아.
เธอลิซ่าร้องเพลง ได้
I've heard enough,
นี่
I've heard
ไม่ได้แค่แรปแต่ใช้เสียงแบบนั้นอย่างเดียว
ได้สิเขาต้องได้อยู่แล้วเธอ
all the things that I'm not. 세상이 바뀌어가도 아직 나는 그대로인 걸.
อยากเป็นอยากเกิดเป็น
내가
เลิศ
โรเซ่ว่ะอีดอก
이 길을 꿈 꾸 던 그때 그대로 그때 그대로 내 매일을 춤추던 전 그 자리에 남아있는 걸.
เกิดเป็นโรซ่าไปก่อนนะ
But you never know unless you walk in my shoes. You never know 엉켜버린 너
เลิศ
เลิศยายเกียว
끈. Cause everybody sees what they wanna see.
ยายเกียวคือ เสียงอินเตอร์
อืมเสียงแบบยายเกียวแบบ
It's easier to judge me than to believe. 깊이 숨겼던 낡은 생각들 가끔 나를 자꾸 괴롭
มาพี่แอนทอง
นางเอกเจ้าน้ำตาเป็นเสียงแบบ
ไม่ตามตา
เออ
그럴수록 I'ma
เสียงแบบ
นางเอกเจ้าน้ำตา
เสียงนางเอกอ่ะ
shine, babe. You know they ain't gotta shine Of me. Sunday night, I've been swallowed by my bed. I've been all over my head, wondering if I gotta try to pretend.
หายใจทางไหน
나 도 잘 모르는 날
จริง
누가 알아주길 기 대하는 내 모습을 찾기가 두려워.
เสียงใสมาก
저 빛이 더 밝아질수록 난 그림자도 길어지는데 너무 눈이 부셔 올 때 한 뒤를 볼 수 있을 까?온 세 상
พอมันเป็นดนตรีสดอะเนอะมันก็แบบ มันเพราะขึ้น
เออ
이 바뀌어가도
ไปอีกอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้อย่าเปิดเอานี้เดี๋ยวตำรวจจะมาจับพวกเรานะคะเพราะว่าว่าแอบฟังอยู่ดีเนอะ
ละเมิดไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วว่าเมื่อไหร่แบบจะ
ดี
comeback กันอ่ะมัน วาย จี มึงต้องกอบโกยเวลาห้าปีหกปีเนี่ยให้เร็วๆนะก่อนที่มันจะหมด
จริงเพราะว่า
มันมาไวไปไวอยู่นะช่วงเนี้ย
นางลอง ศิลปินพวกเนี้ยมันเต้นได้ร้องได้อยู่แล้วเอาจริงๆปะแล้วก็เนี่ยก็มาโชว์ให้ดูทั้งทั้งที่ทุกคนก็ต้องควรรู้ได้อยู่แล้ว
เออ
<laughs> ว่าเขามาเป็นศิลปิน
จริงแล้วกว่าจะปล่อยออกมาแต่อัลบั้มแต่ละซิงเกิลคือห้าห่างอุ๊ยเสียงเหินเลยดอกห่างห่างกันมากเลยแบบงงก็คือดองจนลูกสาวกูเป็นหนี้ฝรั่งแชร์บวยแล้วค่ะมะม่วงคือถ้าเป็นมะม่วงก็คือดองจนเปรี้ยวไปหมดแล้วตอนนี้
จะไปอะไรกันนักหนา ก็เดี๋ยว ระหว่างนี้ก็ต้องดูอะไรอย่างนี้วนๆไป
อุ๊ย ใช่มาดูให้หายคิดถึงระหว่างรอโซโล่บ้านใครนกเขา
ฉันมีนกกระเวกอยู่ตรงนี้หรอเพราะว่าฉันคือสโนไวท์ซินเดอเรลล่าไง
นกเขาเหรอนกเขาแบบแบบ
ยังไงจ้านกยังไงจ้านกฉันเห็นเขาเปล่งพลังเสียงฉันอยากร้องเพลงคุยกับนกอ่ะ
อีดอก มีนกเขาเฉยเลยอ่ะแม่ก็ประมาณนี้มาแวะมาแวะชวนทุกคนมาดูไปพร้อมกันให้หายคิดถึงระหว่างรอโซโล่ลิซ่าเดือนนี้นะก็ไปตามช่วงนี้ก็ไปตามดูผลงานเก่าๆนะ
ห้าโมง ใช่
The Show The Show นะแบบมีคนดูดออกมาแบบเปิดอยู่เลิศอยู่คุณผู้ชม
เออก็ไปตามดูกันนะจ๊ะเพราะว่านกอีนกอีนกบอกว่ามึงต้องเลิกได้แล้ว
อีดอก มึงต้องเลื่อยแล้วอีดอกกูรำคาญแล้ว
อีนก มึงนี่ไม่ใช่หกโมงเช้าลองทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ
ขัน
ต้อง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจับผัดเผ็ดเลยนะอีดอกช่วงนี้ยิ่งจนจนยิ่งไม่มีเงินต่อชีวิตอยู่เดี๋ยวก็แดกนกตั้งแต่แดกนกหน้าบ้าน
ต้องออกไปได้แล้วนะคะนก ฮัลโหลแม่เดี๋ยวจับนกอยู่ตรงระเบียงพอดีผัดเผ็ดแม่เตรียมเครื่องเลยตำเครื่องพริกแกงผัดเผ็ดสองตัวให้มันจบเด้ปะโถเว้ย
ไอ้กลับแล้วแบบนี่พี่ที่ออฟฟิศก็คือมองไม่ได้ก็คือขำไปเรื่อยอ่ะไปแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปจับนกไปแดกก่อนนะคะแล้วก็ผัดเสร็จก็ส่งแก๊ปให้ก
จับนกไปแดกเดี๋ยวช่วยแม่จับนกไปแดกก่อนู
แดกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือคนไทยค่ะจะตายแล้วค่ะเราต้องแดกนกแล้วจับจับอะไรแดกแล้วก็แดกไปก่อนตอนเนี้ยไม่มีอะไรแดกแล้วค่ะ
เศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจนะคะตังนะคะไม่มีแล้วนะคะ
เศรษฐกิจ โอ้ยมีคนส่งนี้มาให้พักค่ะพี่เบนส่งมาให้ค่ะแบบพักค่ะพักค่ะเนี่ยคือหมายถึงหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้แก่แล้วแบบกะโหลกหนาเนี่ยพักค่ะนี่ล่าสุดก็คือฉันชอบมากฉันขอ
พักค่านะคะ พักค่ะ ฟัง เออยังไง
react นี้ก่อน คุณดาราตลกในตำนานคนหนึ่งที่เพิ่งมามีกระแสไปตอนนี้ฉันไม่เอ่ยชื่อแล้วกันคือล่าสุดเขาออกมา
เออ ไม่เอ่ยชื่อ
เขาออกมาพูดว่าขนมเขาเนี่ยเอ่อขนมเขาที่เขาทำเนี่ยมีคนบอกว่าทำไม่สะอาดแล้วเขาก็วีนบอกว่าโอ้แบบกูไม่ใช่บริษัทใหญ่ทำไมต้องทำสะอาดพวกมึงกินแบบอ่ะแบบเอ้า
อะ
<laughs> ทำจริง
<laughs> ได้หรอ
ทำจริง
ได้หรอ
ได้เหรอก็เลยแบบอ่ะคุณผู้ชมตอนช่วงนี้ใครอยากกินขนมเปี๊ยะนะคะแนะนำขนมเปี๊ยะครูสมทรงนะคะนครปฐมอร่อยอร่อยกว่าค่ะสะอาดกว่า
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมากค่ะหรือว่าก็ขนมเปี๊ยะลาวาในแอปหลายๆร้านก็มีขายไปกินพวกนั้นค่ะ
เยอะ ขนมเปี๊ยะเยอะมีทางเลือก
เยอะ
เรามีสิทธิ์เลือกที่มันปลอดภัย
นี่เราไม่ได้สิทธิ์เลือกค่ะอะไรอะไรที่ไม่ดีก็นี่ค่ะพักค่ะไปพัก
เออ พักค่ะ
ก่อนค่ะไปแล้วค่ะวันนี้ต้องพักจริงๆนะค่ะ
พักค่ะ
<laughs> นี่พี่เจเอบอกว่าคุณเจบอกมึงก็ต้องพักค่ะนี่มึงต้องเข้าไลฟ์รายการป้าๆแล้วค่ะมึงต้องค่ะมึงต้องพักค่ะ
มี วันนี้มีโปรดิวเซอร์มาคุมงานเหรอ กองเล็กๆของพวกเราอ่ะ
ใครดูของเราแล้วนะคะไปช่วยดูรายการป้าป้าห้าห้านะคะหรือใครมีเรื่องตลกนะคะกล้าแล้วค่ะโทรมาเล่าหน่อยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนด่าว่าไม่ตลกนะคะมาร่วมสนุกกันหน่อยมันอาจจะฟุกตลกก็ได้ไม่ต้องกลัวอย่าอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน
มาเอาของรางวัล มาเล่าให้ศิลปินดารานักแสดง
มาเอาของรางวัล
เออ ฟังกัน
ใช้ของรางวัลเล่าไปก่อนคิดซะว่าอยากมาคุยกับดาราก็แล้วกันแต่มันต้องมีการเล่าไงก็เล่าเล่าไปก่อนช่วยด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ไปแล้วค่ะวันนี้ไปโอ้ยนกร้องไม่หยุดเลย
เออ มึงมึงมึงอีนกเคี้ย มึงอีนกเคี้ยเนี่ยเดี๋ยว
อีนกเฮียนี่เป็นอะไรเนี่ย
ต้องโดนกูแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> หาอะไรเฟี้ยงดิ
ต้อง ต้องโดนกูแล้วนะ อีเคี้ยนี่
อันนี้ <laughs> ไม่คือกระเทยอะโมโหจากเรื่องอื่นแล้วมาลงที่นกพอด่าคนอื่นไม่ได้เท่าไหร่ไปแล้วค่ะไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบาย
มาลงที่โน สวัสดีค่ะ